อ้าว ตาบินไอติมตัวนี่ มา มื้อนี้ หากวนผู้เฒ่ากันนะวะ ปัดติโทพ่อตา คือได้ถังน้ำแข็งใส่ท้ายรถมาเบิ่มเบิ่มแท้
โอ้ยฉันละบ่เป็นคนกระจอกเนาะ
แม่นบ่
โอ้ยไผว่าพ่อตากระจอกเดี๋ยวนี้ทำได้ทำหนึ่งก็มาลองๆเบิ่งตัว
เขาบอกว่ากระจอกดอกได้ข่าวว่าเป็นนักมวยเก่าแม่นบ่
ว่าลองๆเบิ่งจนเก่ากับเก่าเคยเป็นอยู่หั่นแล้ว
ตีจักไฟแล้ว
ตีถามไพ่
สามไฟพุ่น
พุ่นแล้ว
บ่ติโท
ห่วย
สามไฟเป็นจังไดน็อกเขาเบิดเลยบ่
ว่ายว่าที่นอกเขานอกก้อนแล้วนอนหงายมาเจอเบอร์ไปแล้ว
ว่าเสียวดีทางนักมวยแม่นบ่
จ้า
เลยบ่ได้
บ่ได้ทำ
เลยบ่ได้ขายไอติมหลอด
แมน
โอ้ได้ข่าวว่ากิน DLC เป็นจังไดสุขภาพร่างกายแข็งแรงบ่
ห้วยแข็งกึ่งตังหันแล้ว
อีหยังแข็งเด้นี่
ห้วยก็แข้งขานี่ละเนาะว่าจะทอไปเลิกปานนั่น
โอ้ย ฮ้อนๆจังซี่อยากกินหอมดีเย็นๆจักขวดบ่
บ้าได้ยินแต่เพิ่นว่าก็อยากล่องๆเอาอยู่หันแล้วล่ะ
เอาจังซี่ผมมีของฟรี
มา
แต่ว่าตาต้องเว้าตามผมให้มันได้เด้อ
เอาว่างๆวางมาดู
เข้าไปในห่มกันมันฮ้อนไป
ไป
โอ้ยสุดยอดสุดยอด
โอ้ยจนว่าฮ้อนเอาได้เดี๋ยวนี้นะ ผม
ซำนี้ก็ฮ้อนซะบ่
บ่ฮ้อนจะไหนบ่เบิ่งบ่แดดมันฮ้อนคือหยังตัวคุมมือนี่
โอ้ยสู่พ่อใหญ่อันมื้อวานเราไปปราสาทเขาเผาเราคือบ่จมจักค่ำ
ว้ายแล้วบ่เป็นคนกระจอกข่อยมันคนกระจอกเว้ยเนาะ
นี่หอมดีซอฟหอมดี ฟังเด้อเบิ่งปากเด้อ
เอาฟัง เบิ่งดู
กล้วยอบเนยโรยเกลือ
กล้วยอบเนยเรือเกลือ
สิไปเลือให้ยังเกลือนี่กล้วยอบเนยโรยเกลือ
กล้วยอบเนยโลเกลือ
สิได้กินว่าละหอมดีเนี่ย
บ้า
เอาไหมอีกเทื่อนึง
เอาล่องไม่สัน
กล้วยอบเนยโรยเกลือ
กล้วยอบเนยโรยกัว
อีกเทื่อนึงเร็วๆ
กล้วยอบเนยโรยกัว
อีกเทื่อนึง
กล้วยอบเนยโรยกัว
ซอฟหอมดี15 บาท
ท็อปฮอมดี้15 บาท
15 บาท
15 บาทก็ยังว่า
15 บาท
ก็ยังก็ว่า15 บาท
ก็ยังว่า15ก็ชิบทิบทิบอยู่
ทิปว่ามันคนทิปือ่ะ
เม่อดอกข่อยเมื่อดอก
ไปเมื่อถามมึงอย่ามาใกล้กูจะเคือ